ช่างต้นทาทาชลบุรี
เดี๋ยวมาดูนะติดเครื่องปุ๊บน้ำมันพุ่งพรวดเลยควันขาวเอาติดเครื่องไหม มัน เรียบร้อยแหวนหัก ชักการวัดน้ำมันพุ่งเลยนะเนี่ย ไม่ไหว
นี่มานะ ฮะ แรงไม่ได้
น้ำมันกระเด็นออกมาเต็มเลย โทษพอโอเค
เราก็ไม่รอช้านะ แล้วก็ทำการยกเครื่อง ลงมาผ่าเช็คดูนะฮะ ว่าภายในมีอะไรเสียหายกันบ้างนะฮะสำหรับเคสนี้
อันนี้ก็เครื่องออกมาเรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวจะเอาไปชำแหละดู ว่าภายในมีความเสียหายอะไรบ้างนะ เคสนี้ ยางไม่ไหวแล้วนะ สาเหตุหลักๆนะที่เครื่องยนต์ มีปัญหานะก็คือแกนเทอร์โบพังนะ เทอร์โบพังแกนขาดนะดูแป๊บนึง แล้วนะครับสูงเข้าไป นี่เทอร์โบขาด เรียบร้อย โอเคนะ เดี๋ยวชำแหละดูว่าความเสียหาย เป็นยังไงบ้างนะ ที่เจอนะก็คือกระเดื่องหักนะดู กระเดื่องหัก หนึ่งตัวแล้วนะเดี๋ยวมาไล่เช็คดูกระเดื่องว่ากี่ตัวนะอันนี้ตัวสองตัว กระเด็นอยู่นี่แล้วก็ท่อน้ำนะฮะพวกตาน้ำรอบเครื่องนะ มันมีรั่วก็หลักๆเลยไอ้ตัวหลังเครื่องเนี่ยที่รั่วนะฮะต้องทำเดี๋ยวจะถอดออกไปเปลี่ยน ชุดตาน้ำนะตัวเนี้ยทำใหม่ ผุเยอะ แล้วก็ นี่ ซุกอยู่นี่อีกตัวหนึ่งตาน้ำนะ กำลังรั่วอยู่ ตัวชุด EGR
รอยน้ำรั่วเต็มเลย
เรียบร้อยเสียนะฮะ น้ำรั่วเข้าไปข้างในในกระป๋องนี้แล้วเนี่ย อันนี้ก็ต้องเปลี่ยน หนึ่งเปลี่ยนชุดท่อ EGR เทอร์โบหนึ่งตัวนะฮะท่อน้ำ นี่บวมตุยเลยนะ ต้องเปลี่ยนนะฮะ ก็ชำแหละเครื่องมาดูนะว่าเครื่องมีปัญหาอะไรไหม ดูว่าปอกเปิกเป็นรอยไหมนะฮะ แต่หลักๆเครื่องต้องส่งไป เดี๋ยวเอาไปตรวจเช็คดูอีกทีนะฟ้าเฝอ มาดูลูกสูบดูนะดูละลายเลยนะครับ หนึ่งลูกมา ก็สูบ3ก็นิดๆนะ ฟอนปั่นอีกลูกนึงสูบ4โอเคเดี๋ยวชำแหละออกมาดูใหม่ ต้องดูโดนลูกสูบด้วยนะเนี่ย อาจต้องตีปอกถ้าฝาก็เอาไปทำใหม่ ฝาสูบนะฮะ ฝังน้องทองเหลืองใหม่หมดเลยนะตัวยึดหัวฉีดเกลียวเนี่ยแปลกๆเห็นไหม แปลกๆเกลียวน็อตเดี๋ยวฝังทองเหลืองใหม่แล้วก็เจียบาเจียวาวทำฝาใหม่นะ
เครื่องเราก็ไปตีปอกนะฮะ ตีปอก4ปอกตีตาน้ำใหม่10ตัวนะฮะ ชุดเครื่องก็มีมาตามนี้เลยลูกทรงลูกสูบนะฮะ ท่อ EGR ชาร์ปอกฝาสูบเอาไปปาดใหม่ ปรับใหม่นะฮะโทโบ1ลูก
เครื่องยกเสร็จ ใส่เสร็จเรียบร้อยนะติดเครื่องดู ยางบวมนะวิ่งไม่ได้นะครับ เครื่องมีเสียงเคกนะเหมือนหัวฉีดมีปัญหานะครับก็คือ ตอนเครื่องโอเวอร์รันนะก็คือตอนที่ว่า น้ำมันเครื่อง มันเข้าไปในหัวลูกสูบพูดง่ายๆเลย แล้วก็ยางบวมนะวิ่งไม่ได้เลยสะบัด อันนี้เอายางอะไรมาใส่ก่อน นี่ดูยางเขาก็แบนนี่นะ ต้องมาไล่เช็คหัวฉีดอีกนะเนี่ย ดูหัวฉีดไหม วิ่งไม่ได้แล้วก็ต้องหายาง มาใส่เพื่อจะไปลองวิ่ง test นะ อันนี้ก็มีหัวฉีดเพิ่มอีกหนึ่งต้นนะ ต้นที่หนึ่ง เพราะว่ามีอาการสั่น แปลกๆเนื่องจากก็คือลูกสูบมีปัญหาแหวนหัก นี่อันนี้เปลี่ยนทั้งต้นนะครับ เนี่ยเป็นรอย เปลี่ยนทั้งต้นนะ ตอนนี้เครื่องเดินนิ่งแล้วเดี๋ยวไปลองวิ่ง test ดูนะเดี๋ยวหายางใส่ก่อน ทดสอบวิ่ง test หลังแก้ไขนะ หลังแก้ไข รถก็ วิ่งปกติเลยไม่มีเสียงเคกนะจากตอนแรกมีเสียงเคกแก๊กแก๊กแก๊กนะก็คือหัวฉีดเสียนั่นเอง ส่วนไฟอันนี้ที่โชว์ก็คือโชว์นานแล้ว มันคาอยู่ในกล่องนะมันลบไม่ออก ตอนนี้นะคือกล่อง ใช้ได้ปกติแต่ว่าไฟเช็คคานะ รถวิ่งดีเลย นิ่งๆเลยนะ สำหรับเคสนี้นะก็เสร็จเรียบร้อยนะฮะเคสนี้เบื้องต้นนะลูกค้าแจ้งอาการก็คือรถมีอาการเครื่องไม่มีแรง ลูกสูบมีปัญหานั่นเอง ลูกสูบมีปัญหา ก็คือเครื่องหลวมแหวนหักอะไรประมาณนี้นะนี่ก็ได้ทำการโอเวอร์ฮอนนะฮะทำเครื่องใหม่เปลี่ยนตีปอก4ปอกเป็นลูกเปลี่ยนแหวน ฝาสูบปาดนะฮะแล้วก็ตีวาล์วน้ำใหม่หมด ตาน้ำนะก็คือรอบเครื่องตีใหม่หมดนะฮะแล้วก็เทอร์โบ เสียนะเทอร์โบขาดแกนเทอร์โบไล่ระบบทำท่อใหม่แล้วก็หัวฉีด1ต้น แล้วก็ล้าง test นะ หลักๆคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะอันนี้ก็จบสวยๆนะ สำหรับท่านใดนะที่กำลังมองหาที่ซ่อมรถทาทานะติดต่อสอบถามเข้ามาได้ครับอู่ช่างต้นทาทาชลบุรีนะ 0802222002
เรื่องรถทาทานึกถึงช่างต้นทาทาชลบุรี ซื้อขายซ่อมจบที่เดียวนะจ๊ะ